ณใจกลางป่าใหญ่ที่เสียงลำธารกระซิบแผ่วเบา เถาวัลย์เลื้อยผ่านต้นไม้สูงใหญ่ จนดูราวกับเป็นกำแพงสีเขียวมหึมา มีกระรอกน้อยตัวหนึ่ง ชื่อเจ้าจุก อาศัยอยู่ เจ้าจุกเป็นกระรอกที่ว่องไวและเฉลียวฉลาดกว่าใครเพื่อน ขนของมันเป็นสีน้ำตาลแดงอร่าม ประกายวาววับยามต้องแสงอาทิตย์ หางฟูฟ่องสะบัดไปมา ดุจพู่กันของจิตรกรผู้ชำนาญการ แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าจุกโดดเด่น ไม่ใช่เพียงแค่ความคล่องแคล่วหรือสีสันที่สวยงาม ทว่าคือความใฝ่ฝันของมัน ป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยผลไม้ป่าและเมล็ดพืชมากมาย โดยเฉพาะต้นมะม่วงป่าขนาดมหึมาที่สูงเสียดฟ้า ชาวบ้านป่าเชื่อกันว่า ต้นนี้เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่องค์เทวดาคอยคุ้มครอง ผลของมันอร่อยและหอมหวานยิ่งนัก แต่ไม่มีสัตว์ตัวใดเคยปีนไปถึงยอดสูงสุดได้เลย เพราะมีเถาวัลย์ขนาดใหญ่พันรอบลำต้นดุจดั่งงูยักษ์ที่คอยปกป้อง เจ้าจุกเฝ้ามองยอดมะม่วงนั้นทุกวัน ดวงตาเล็กๆ เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น มันอยากจะไปชิมมะม่วงที่สุกงอมที่สุดบนยอดนั้นให้ได้สักครั้ง พ่อและแม่ของเจ้าจุกเตือนมันเสมอว่า อย่าเข้าไปใกล้เชียวเจ้าจุก เถาวัลย์พวกนั้นมีพลังอาถรรพ์ สัตว์ที่ริอาจเปีนป่ายจะถูกจับตัวเป็นทาสของรุกขเทวา แต่เจ้าจุกไม่เชื่อเช่นนั้น มันสังเกตเห็นว่าเถาวัลย์เหล่านั้นไม่ได้เคลื่อนไหว และเริ่มค้นหาวิธีที่จะปีนขึ้นไปให้ได้ ในที่สุดมันก็พบว่ามีช่องว่างเล็กๆ ระหว่างเถาวัลย์มหึมาเหล่านั้น ที่พอให้ร่างกายเล็กๆของมันแทรกตัวเข้าไปได้ วันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์กำลังทอแสงทองอ่อนๆยามเช้า เจ้าจุกตัดสินใจออกเดินทาง มันกระโดดจากกิ่งไม้หนึ่งไปยังอีกกิ่งหนึ่งด้วยความชำนาญ ร่างกายเล็กๆของมันแทรกตัวผ่านช่องว่างของเถาวัลย์อย่างระมัดระวัง หัวใจดวงน้อยเต้นระทึกด้วยความตื่นเต้นและความกลัวปะปนกันไป มันปีน สูงขึ้น สูงขึ้น และสูงขึ้น ในที่สุดเจ้าจุกก็มาถึงยอดมะม่วงป่าอันศักดิ์สิทธิ์ เบื้องบนนั้นมีมะม่วงสุกสีเหลืองทองอร่ามลูกหนึ่งห้อยอยู่ ดูเหมือนจะรอคอยมันมานานแสนนาน เมื่อมันได้ลิ้มรส ความหวานฉ่ำหอมกรุ่นก็แผ่ซ่านไปทั่วทั้งตัว ราวกับได้ดื่มน้ำทิพย์จากสวงสวรรค์ ทันใดนั้นเอง แสงเรืองรองก็ปรากฏขึ้น ร่างของรุกขเทวาผู้พิทักษ์ป่าที่ปรากฏกายขึ้น รุกขเทวายิ้มอย่างอ่อนโยน และกล่าวด้วยเสียงก้องกังวานว่า เจ้ากระรอกน้อย เจ้ามีความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่ไม่เหมือนใคร เจ้าคู่ควรกับผลมะม่วงแห่งความสำเร็จนี้ รุกขเทวาเล่าว่า เถาวัลย์นั้น